สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาทำคลิปให้กับชาวกุมนะคะ เป็นคลิปการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าพลังงานของชาวกุมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เมษาฮาวายนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวัง เอ่อ heat stroke นะคะ ตากแดดนานๆนะคะ ระวังน้องหมาน้องแมวกันด้วยนะ ร้อนๆอาจจะทำให้น้อง heat stroke ได้นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตำรับโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว add Line มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า ค่ะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกัน ตรงนี้เป็นการอ่านดวงแบบรวมๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ เป็นพลังงานน่ารักน่ารักนะคะ giving ค่ะ เป็นพลังงานของการให้นะคะ ชาวกุมในเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณกำลังจะมอบโอกาสดีๆอะไรบางอย่างนะคะ ให้กับคนที่คุณรักหรือเปล่านะคะ อาจจะเหมือนกับมีของขวัญอะไรฝากลูกหลานฝากพ่อแม่นะคะ ฝากปู่ย่าตายายหรือเปล่านะคะ หรือคุณอาจจะกำลังได้รับการให้โอกาสที่ดีอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะ หรือธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ มันเหมือนกับเป็นพลังของแสงสีทองที่มันส่องเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นโอกาสดีๆ หรือเป็นลักษณะของ การได้รับการยกย่องนะคะ ได้รับกำลังใจอะไรบางอย่างที่ดีต่อใจมากๆนะคะ สำหรับชาวกุมในเดือนเมษายนนี้นะ หรือทำงานได้รับเสียงชื่นชมนะคะ จากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานมากๆ พลังงานใบที่สองนะคะ เป็นพลังงานของ Mother นะคะ ความเป็นแม่นะคะ ชาวกุมอาจจะได้รับโชคลาภนะคะ ข่าวดีการ support สนับสนุนจากผู้หญิงที่มีความเมตตานะคะ มีความห่วงใยนะคะ เหมือนกับเป็นลักษณะของคนที่เป็นแม่ที่ดูแลช่วยเหลือ support คุณอยู่นะคะ คุณผู้ชายอาจจะมีดวงของนารีอุปถัมภ์นะ <laughs> หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะคะ ได้ตั้งครรภ์นะคะ ได้เป็นแม่คนนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ Soulfulness อืม น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ความรู้สึกเหงาๆเศร้าๆอะไรบางอย่างนะคะ หรือความรู้สึกผิด รู้สึก ทุกข์อะไรบางอย่าง ทุกข์ใจอะไรบางอย่างของชาวกุมนะคะ คุณกำลังจะ จัดการมันนะคะ ให้เหมือนกับ ก้าวขึ้นมาสู่การมีความรู้สึกที่ดีขึ้น การมีจิตวิญญาณที่มันเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ หรือรู้สึกว่ากำลังได้รับการชดเชย การเติมเต็มอะไรบางอย่างในเรื่องราวของ เอ่อ การลบบาดแผลในใจอะไรบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับเป็นการที่คุณตกผลึกทางความคิด มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เติบโตมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ จนทำให้จิตวิญญาณคุณเนี่ยได้รับการเติมเต็มด้วยการตื่นรู้ของคุณเองนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ ฝึกปฏิบัตินะคะ ในแง่ของศาสนา ในแง่ของการเข้าใจในธรรมะ ในการ พัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าเรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงนะคะ ว้าว ใบแรกเป็น Wheel of Fortune ค่ะ มีไพ่ของ Hierophant นะ เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ เก้าดาบค่ะ เป็นไพ่ของ Judgment ค่ะ อัศวินดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ของ ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess เป็นไพ่หก อู้คุณได้รับการให้จริงๆนะคะ เมื่อกี้ Giving กับหกเหรียญนั่นคือความหมายเดียวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อุ้ย มีไพ่ของห้าถ้วยค่ะ ขออีกหนึ่งใบ แล้วก็อู้จบด้วยราชาไม้เท้านะคะ พลังงานของชาวกุมในเดือนเมษายนนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาหาชาวกุมจริงๆนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภปาฏิหาริย์ดีๆอะไรบางอย่างที่เข้ามาในเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ เหมือนเดือนนี้ไพ่ของ Hierophant คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกรักของพระเจ้ากันเลยก็ได้นะคะ ใครที่ไปอธิษฐานอะไรมากำลังจะได้สมหวังนะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนสายมาในทางสายมูแล้วประสบความสำเร็จนะคะ มีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณจริงๆนะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์ที่จะหายป่วยนะคะ หรืออาการดีขึ้นแบบ รวดเร็วมากๆนะคะ ดีขึ้นแบบปาฏิหาริย์มากๆก็ได้นะคะ หรืออะไรที่คุณกำลังคิดว่ามัน มันไปไม่ได้แล้วนะคะ ไปต่อไม่ได้แล้ว กำลังเครียดกับมันอยู่นะคะ เหมือนมันมีช่องทางปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างมาที่ทำให้คุณเหมือนกับ judgment นะคะ หลุดพ้นนะคะ กับ อุปสรรคปัญหานั้นนะคะ กับทางตันตรงนั้นนะคะ ผ่านพ้นไปได้แบบฟุกๆแบบปาฏิหาริย์มากๆนะคะ มันเป็นจังหวะชีวิตที่มันมีความแบบ โชคดีอะไรบางอย่างเข้ามา หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลที่ ดลจิตดลใจทำให้ชาวกุมได้ไปพบเจอกับทางออก ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ที่คุณติดขัดอยู่จริงๆนะคะ คุณกำลังจะเดินหน้าต่อไปได้นะ พลังงานของอัศวินดาบนะคะ ลุยต่อนะคะ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามนะคะ เหมือนกับในช่วงเวลาเนี้ย มันอาจจะมีคนที่เข้ามา support คุณโดยที่เขาไม่ได้อยาก เอ่อ ไม่ได้อยากได้ผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคะ มาช่วยแบบลับๆก็ได้นะคะ อืม ทำให้คุณมีโอกาสดีๆอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเข้ามาทั้งในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือการมีความรักนะคะ ห้าถ้วยนะคะ ได้รับการ ห้าถ้วยหกเหรียญ ได้รับการฮีลใจแล้วนะคะ มีคนเข้ามาฮีลใจชาวกุมภ์แล้วนะคะ สุดท้ายนะ พลังงานของคุณนะคะ มันจบด้วยไพ่ของราชาไม้เท้านะ อาจารย์ว่าชาวกุมคุณจะเข้มแข็ง คุณจะเติบโตมากขึ้นจริงๆนะคะ คุณจะผ่านพ้นจากสถานการณ์อะไรที่ทำให้คุณเครียด ที่ทำให้คุณคิดมากนอนไม่หลับแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับมีความรู้สึกซึมเศร้าอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุณจะผ่านพ้นเหตุการณ์ตรงนั้นมาได้กลับมาเข้มแข็งนะคะ หรือมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาพยายาม support คุณนะคะ ช่วยให้คุณกลับคืนสู่สภาวะที่เป็นชาวกุมที่พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะเดินหน้าต่อได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ กับพลังงานของชาวกุมว่าไพ่อยากให้บอกอะไรกับชาวกุมอีกบ้างนะ สี่ไม้เท้านะ พลังงานของการได้ รับโอกาสที่ดี การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การก้าวต่อไปนะคะ มีไพ่สามไม้เท้าค่ะ เดวิลค่ะ มีไพ่ของห้าดาบนะคะ สองดาบค่ะ ราชาถ้วยค่ะ หกไม้เท้าค่ะ โอ้ไพ่ของ Justice นะคะ พลังงานขึ้นมาดีมากๆนะชาวกุมนะคะ เรื่องราวของชาวกุมนะอาจารย์ว่าใครที่เจอปัญหาอาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือมีคดีความอะไรบางอย่างนะคะ เดวิล หรือใครที่มาหวังผลประโยชน์ หรือใครที่มายุให้รำตำให้รั่วนะคะทำให้เกิดความขัดแย้งอะไรบางอย่างขึ้นนะคะ ในหน้าที่การงานหรือในชีวิต ส่วนตัวของคุณเนี่ยนะคะ คุณกำลังจะเหมือนกับ จากที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะคะ จากที่ถูกหลอกถูกปิดตานะคะ คุณกำลังจะมีคนที่เข้ามาให้คำปรึกษานะคะ ให้แสงสว่างกับคุณนะคะ แล้วทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้จริงๆ ด้วยการได้รับความยุติธรรมนะคะ หกไม้เท้านะ ไพ่แห่งชัยชนะนะคะ justice นะคะ ไพ่แห่งทางกฎหมายทางการยุติธรรมอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณผ่านพ้นการถูกใส่ร้ายนะคะ การได้รับความยุติธรรมหรือคดีความที่ยืดเยื้อยาวนานนะ จะได้จบกันนะคะ ได้รับความยุติธรรมตรงนี้เข้ามานะคะ เหมือนกับอาจจะมีทนายเก่งๆเข้ามาช่วยคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณมีคดีความอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่า ในเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ คุณถูกดึงเข้าไปแล้วทำให้พัวพันมีปัญหานะคะ คุณอาจจะหลุดพ้นจากตรงนั้นนะคะ ไพ่ของการได้รับความยุติธรรมเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ ชาวกุม เหมือนกับ ช่วงเวลานี้ วิบากกรรมของชาวกุมกำลังจะผ่านพ้นจริงๆนะคะ ไพ่ปิดท้ายขึ้นมาดีมากๆนะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับตกงานอยู่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ผ่านวีซ่าไปทำงานนะคะ ไม่ผ่านวีซ่าแต่งงานหรือไม่ผ่านวีซ่าอะไรกินการ์ดอะไรต่างๆนะคะ หรือพวก วีซ่าไปทำงานต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ โอกาสที่จะได้รับสิ่งอะไรบางอย่างที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หรือการผ่านเกณฑ์อะไรบางอย่างทางกฎหมายการขออย.ผ่านนะคะ จะได้รับ สิ่งเหล่านั้นนะคะ หรือบางคนที่อาจจะเหมือนกับ จดลิขสิทธิ์อะไรบางอย่างมาอย่างถูกต้องแล้วถูกคนขโมยนะคะ อ้างชื่อไปใช้มีการฟ้องร้องนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะชนะคดี คุณจะเจอต้นตอนะคะ ของคนที่แอบเอาชื่อเสียงของคุณไปอ้างนะคะ ชาวกุมนะคะ ถ้าใครที่มีคดีความในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า โชคกำลังเข้าข้างนะคะ ชาวกุมให้รับความยุติธรรมนะคะ ในสิ่งที่คุณแบบถูกต้องในสิ่งที่คุณถูกทำให้เสียหายนะคะ ขอดูด้านการเงินให้กับชาวกุมหน่อยค่ะว้าว การเงินเป็นสิบเหรียญเลย มีไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ว้าว The Sun นะคะ ชาวกุม ไพ่ขึ้นมาแบบสิบเหรียญสิบไม้เท้านะคะ ใครที่สู้มาเพื่อครอบครัวภาระอันหนักอึ้งของคุณนะคะ คุณกำลังจะเหมือนกับได้รับ เงินก้อนใหญ่ที่มันเข้ามานะคะ หรือการแก้ไขปัญหาการเงินของคุณนะ สิบไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้า สิบเหรียญนะคะ โอ้โห มันดูเหมือนกับ แก้ปัญหาได้นะคะ จ่ายเคลียร์นะคะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้เหลือเก็บนะคะ เพราะว่าสิบเหรียญกับสิบไม้เท้านะ หักล้างกันไปนะคะ หรือบางคนปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ บางคนเหมือนกับว่าต้องเอาเงินไปทำอะไรบางอย่าง หรือไปลงทุนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ เพราะนั้น การเงินก็เลยเป็นลักษณะของได้เข้ามาจะต้องใช้จ่ายไปในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะ ได้มาแสนหนึ่งก็จ่ายเป็นแสนเหมือนกันนะ สิบไม้เท้าสิบเหรียญนะคะ แต่ว่า โอกาสทางการเงินเดอะซันขึ้นมาแล้ว ยังมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาอีกนะคะ ใครที่ติดขัดเรื่องของการเงินพอเดอะซันเข้ามาแสดงว่าเรื่องราวของรายได้ทางการเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือบางคนปังมากๆนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็มีทั้งงานมีทั้งเงินเข้ามาด้วยนะคะ ต่อคิวกันยาวๆนะคะ ชาวกลุ่มนะ เดี๋ยวมาดูนะคะกับเรื่องราว ของสุขภาพของชาวกุมกันก่อนนะคะ มีไพ่ The Empress โอ้หรือว่าบางคนกำลังตั้งครรภ์นะ ไพ่ ราชินีหมายถึงการตั้งครรภ์ได้นะคะ มีไพ่สองเหรียญ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของราชินีไม้เท้านะคะ สุขภาพของชาวกุมอาจารย์ว่าในเดือนนี้มันอาจจะมีโอกาสที่อาการเก่าๆโรคเก่าเนี่ยมันกลับมาเป็นๆหายๆนะคะ มันกลับมากำเริบได้อีกหรือ เป็นๆหายๆนะคะ รักษาไม่หายสักทีนึงนะคะ จนอาจจะทำให้ชาวกุมเองเนี่ยคุณต้องพยายามหาวิธีอะไรบางอย่างนะคะ หรือดูแลสุขภาพของคุณมากขึ้นนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงดีเหมือนเดิมหรือแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อารมณ์แบบนี้บางคนอาจจะเหมือนกับควบคุมอาหารนะคะ ของหวานนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายมากขึ้น พักผ่อนนอนหลับให้ดีมากขึ้นนะคะ สุขภาพของคุณเนี่ยน่าจะเหมือนกับมีวิธีที่กลับมาทำให้มันดีได้ ซ่อมร่างกายได้ ซ่อมสุขภาพได้นะ โชคลาภจะมีไหมนะคะสำหรับชาวกุมโชคลาภในเดือนเมษายนนี้ก่อนที่จะไปเรื่องความรักนะคะ โชคลาภว้าว เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ มีโอกาสนะ เงินจะลอยเข้ามาอยู่ในมือคุณแล้วนะคะชาวกุม มีไพ่ของราชินีถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะคะ ชาวกุมมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามานะ แต่เด็กถือเหรียญอาจจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าโชคลาภเรื่องงานอาจารย์ว่า มีโอกาสปังมากขึ้นนะคะ อาจจะเหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ในช่องทางดีๆในการสร้างงานสร้างอาชีพอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยอาจจะได้มา เอ่อพอประมาณนะคะ เด็กถือเหรียญนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของความรักกันก่อนนะคะ ทั้งสามสถานะ ความรักคนที่โสด ความรักคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูคนโสดก่อนนะ คนโสดมีไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของสี่ไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ราชินีไม้เท้านะคะ อาจจะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เอ่อ เป็นไพ่ของเก้าดาบค่ะ เป็นไพ่ของหกดาบนะคะ เป็นไพ่เดอะสตาร์ค่ะ แปดเหรียญค่ะ แล้วก็เมจิกเชียนนะคะ โอ้ พลังงานคนโสดนะ อาจารย์ว่าคนโสดชาวกุมภ์นะคะ ใบแรกขึ้นมาเก้าไม้เท้า คนโสดค่อนข้างปิดประตูหัวใจเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ให้ใครเข้าถึงตัวคุณได้ง่ายๆนะคะ อืม แต่ว่าในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจจะมีคนหนึ่งที่เข้ามาว่าไพ่ของการเริ่มต้นใหม่มันเข้ามาแล้ว เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เขาอาจจะโตกว่าเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ หรือเป็นรุ่นพี่หรือเป็นเจ้านายเป็นบอสนะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้าของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ดู มีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบสูง เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีแบบความแอคทีฟความกระตือรือร้นนะคะ มีไฟในตนเอง <laughs> มีไฟจริงนะ แต่ถือแบบนี้น่ากลัวไปหน่อยนะคะ อืม พลังงานของ คนคนนี้อาจารย์ว่าเขาสามารถปกป้องดูแลคุณได้นะคะ ชาวกุมเองก็เลยรู้สึกว่า อืม อาจจะดีไหมที่จะลองพูดคุย ลองคบหาดูใจกันนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความวิตกกังวลอะไรหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับตัวเขา คุณอาจจะยังรู้จักเขาไม่มากพอหรือเปล่านะคะ เหมือนกับทุกอย่างมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไป หรือว่าหกดาบเป็นรักทางไกลนะคะ เขาอยู่ไกลจากเรามากๆ แล้วเราไม่ได้ เห็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ล้อมรอบตัวเขานะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวกุมรู้สึกเป็นกังวลมากว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อุปสรรคมันเข้ามาแน่นอน <laughs> นะคะ แต่ว่า The Star นะอาจารย์ว่าเขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ดูโดดเด่นมากๆ แล้วคุณรู้สึกชื่นชมในตัวเขามากๆนะคะ หรือเป็น เป็นอะไรที่ได้มาแบบตรงตามคำอธิษฐานขอของคุณหรือเปล่านะคะ อธิษฐานแบบนี้ได้มาแบบนี้จริงๆนะคะ บทสรุปของคนโสดอาจารย์ว่าแปดเหรียญแล้วก็ Magician น่ะ คุณจะค่อยๆดูใจศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ แล้วก็คุณจะไม่ได้ใช้แค่หัวใจนะชาวกุมนะคะ เพราะว่ามีทั้งไม้เท้าเหรียญถ้วยดาบนะ คุณจะใช้ทั้งสติปัญญานะคะ ทั้งความคิดเห็นจากคนรอบข้างนะคะ ว่าเข้ากับครอบครัวคุณได้ไหม เข้ากับเพื่อนฝูงคุณได้ไหมนะคะ อยู่ด้วยแล้วแฮปปี้สบายใจไหมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่จะสู้ไปด้วยกันได้ไหมนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ นั้นน่าจะยังอยู่ในช่วงระหว่างศึกษาดูใจนะคะ อาจจะยังไม่ได้ให้สถานะนะ แต่เหมือนกับจะพยายามเปิดใจให้นะคะ คนโสดชาวกุมนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อาจารย์ว่า ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เลือกให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีคู่นะคะ สถานะที่มีคู่ชาวกุมเมษายนนี้เป็นยังไงบ้าง มีไพ่หนึ่งดาบค่ะ มีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจ อ่ามีไพ่สี่เหรียญ หรือคุณเชื่อใจเขาคนเดียวหรือเปล่านะคะ หนึ่งดาบสี่เหรียญ โอ้ เป็นไพ่เดอะซันด้วยนะคะ คนที่มีคู่ เป็นไพ่สองถ้วยนะ ไพ่ความรักขึ้นมาดีนะคะ แถวสี่ สี่ใบนี้ เดี๋ยวขอดูต่ออีกสี่ใบนะ มีไพ่ โอ้ หนึ่งไม้เท้าด้วยค่ะอะไรเอ่ย ห้าถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของสามไม้เท้าค่ะ สามดาบนะคะ ขออีกหนึ่งใบ เป็นไพ่ของ High Priestess ค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ชาวกุมนะ จะรู้สึกว่าในเรื่องราวปัญหาที่คุณรู้สึกขัดแย้งไม่เข้าใจกันนะคะ ในเมษายนเนี้ย หนึ่งไม้เท้า มันมีเกณฑ์ที่จะกลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถ้าเกิดมันมีดราม่าอะไรบางอย่างเข้ามาในเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงที่สามไม้เท้าทุกอย่างต้อง ต้องทำความเข้าใจใช้หลักการของเหตุและผลนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาสองถ้วยอ่ะ บทที่จะเข้าใจบทที่จะหวาน บทที่จะรู้ใจกันน่ะ มันเป็นอะไรที่ดีต่อกันมากนะคะ แต่ว่าสามบาท เอ้ย สามดาบ ไม่ใช่สามบาท <laughs> จะไปซื้ออะไรสามบาท สามดาบนะคะ บทที่จะมีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกัน มีความหึงหวงอะไรบางอย่างอะนะคะ เหมือนกับมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ หึงแรงนะคะ ที่ขี้งอนนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีอารมณ์ของ High Priestess แอบน้อยอกน้อยใจ อยากให้เขาดูแลเอาใจใส่เรานะคะ หรือแอบรู้สึกว่าเขาให้เวลากับคนอื่นมากกว่าเรา ให้เวลากับเพื่อน ให้เวลากับครอบครัวเขามากกว่าเราหรือเปล่านะคะ มีอารมณ์ของ High Priestess ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ด้วยพลังงานของ The Sun ที่ขึ้นมานะคะ มันเป็นอะไรที่ความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันยังไปต่อกันนะคะ อาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาที่ทำให้คุณใจฟูนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะ มองภาพรวมของความรักตรงเนี้ยมันในเป็นไปในมุมมองของคุณคนเดียวมากเกินไปหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะต้องพยายามเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นนะ พลังงานของ The Sun นะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบ เป็นครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใจเขาใจเรามากขึ้นนะคะ เพื่อให้ครอบครัว ความเป็นครอบครัวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไปได้ดีมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเหมือนกับวางแผนที่จะสร้างความมั่นคงในครอบครัว วางแผนที่จะมีลูกนะคะ ไม่ต้องเลี้ยงน้องแมว น้องหมา น้องแมว น้องกระต่ายกันแล้วนะ กำลังจะตั้งครรภ์จริงๆก็ได้นะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือบางคนกำลังจะได้มั่นหมายแต่งงาน เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า The Sun อาจจะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นชีวิตคู่ก็ได้นะคะ แสดงว่าชาวกุมหลายคนอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานในเดือนเมษายนนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันกำลังจะค่อยๆก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไปนะอาจารย์ว่าอย่าคิดมากอย่ามัวแต่น้อยอกน้อยใจนะคะ มีอะไรสี่เหรียญน่ะพูดกันไปเคลียร์ใจกันไปนะคะ แบบนี้จะดีกว่านะคะ ให้ความรักเนี่ยเติบโตพาเราเป็นผู้ใหญ่พาเราไปในทางที่ เข้าอกเข้าใจแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มันจะเป็นความรักที่มั่นคงตลอดไปนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะ หรือบางคนเติบโตมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เริ่มเป็นพ่อแม่ของลูกกันแล้วก็ได้นะคะ ปัญหาอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะเหมือนกับไม่พยายามไปโฟกัสกับสิ่งนั้นแล้วนะ พยายามที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ในความรักครั้งนี้ โอเคเลยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ ทีนี้ขอไปดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีไพ่ของแปดไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ The Emperor ค่ะ เป็นไพ่ อืม justice นะคะ แต่ว่า justice อันนี้น่าจะ มีความหมาย ในทางความรักไปเลย <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ ไพ่ฤาษีนะคะ เป็นไพ่เดอะฟูลค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็จบด้วยสามเหรียญนะคะ โอ้ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เหมือนกับในช่วงเวลาของเดือนเมษายนเนี้ย ความสัมพันธ์ของคุณที่อาจจะคิดถึงโหยหากันมากๆนะคะ แต่มันก็มีอุปสรรคมากเช่นกันนะ สิบไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้นะคะ หรือเป็นความรักที่ยังไม่สามารถให้สถานะกันได้จริงๆนะคะ ได้แต่เก็บซ่อนเอาไว้ในใจก็ได้นะ แต่ว่าความรู้สึกรักเนี่ย หนึ่งถ้วยมันขึ้นมาท่วมท้นนะคะ บางคนอาจจะเป็นความรักครั้งแรกที่หวนกลับคืนมาหรือเปล่านะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะเจอคนเนี้ยหลงรักตั้งแต่แรกพบเลยก็ได้นะ รู้สึกถูกชะตานะ หนึ่งถ้วยกับ Justice ที่มาด้วยกันนะคะ สองใบนี้ อืม หรือคุณสองคนน่ะ อาจจะสื่ออะไรถึงกันได้นะคะ ด้วยการสัมผัสตัวนะคะ แล้วมันสั่นสะเทือนไปถึง พลังงานอะไรบางอย่างลึกๆในใจคุณ ความรู้สึกอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ถูกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงมากๆนะคะ แล้วรักคนคนนี้ขึ้นมาก็ได้นะเนี่ย อืม บางทีอาจจะเดินสวนกันนะคะ แล้วมือแกว่งไปถูกมือของอีกคนนึง แล้วหันกลับมาแล้วเจอกันแล้วปิ๊งกันเลยนะ <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ จินตนาการตามไพ่กันไปเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเหมือน อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะ สิบไม้เท้านะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนแล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่รู้จักกันดีพอนะคะ แต่ว่าปิ๊งกันแล้ว แล้วก็ ยังอยู่ในช่วงระหว่างทางเดินนะคะ ทางเดินออกมานะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังเคลียร์ทางของตัวเองอยู่ก็ได้นะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่กำลังจะจบลงเพื่อมาสู่หนทางใหม่นะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ อืม เพราะฉะนั้นดูดูรวมๆแล้วนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ รักมาก แต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่า จบด้วยไพ่สามเหรียญนะ อาจารย์ว่าคนสองคนเนี่ย ยังเหมือนกับรักกัน แล้วก็พร้อมช่วยเหลือดูแลกันนะคะ เหมือนกับเป็นหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนหัวใจกันแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มันก็ยังพัฒนาต่อไป เพียงแต่ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำไมดูนิ่งจังเลยนะคะ ดูไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลย จนอาจจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยน้อยอกน้อยใจหรือเปล่านะ หรือบางที เอ่อ อีกคนหนึ่งดูเป็นคนไกลๆนะคะ เป็นชาวต่างชาติ แล้วคุณก็ เอ่อ รู้สึกว่ามันไม่ได้มาใกล้ชิดมาอะไรกัน อืม แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะ อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณเหมือนกับใจฟูมากขึ้นนะคะ ในเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ ชาวกุมภ์นะ ตรงนี้ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ